ค่ะวันนี้วันที่ 26 เมษายน 2565 นะคะร้านรองเท้าพัฒนาภัณฑ์ของเรานะคะ อยู่หน้าพระร่วงเลยเนอะ เรามีรองเท้ามาส่งอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกเลยว่ารองเท้าของเราเนี่ยมาใหม่แทบทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้อันนี้แกะออกมาให้ดูแล้วเนอะเป็นยีนสีน้ำเงินนะคะ ถูกมากๆเลยแล้วก็สวยมากๆนะคะ เป็นของบริษัท Leo Made in Thailand นะจ๊ะ ตัวนี้เราขายแค่ 250 บาท น้ำหนักเบานะคะ มีบุด้านหลังด้วย ทรงสวย ความทนทานที่ลูกค้าเคยซื้อไปใส่ยี่ห้อนี้ก็ใส่ได้เป็นปีนะ สมกับคุ้มค่าคุ้มราคาเลย จะมีสีกรม กับสีดำนะคะ สีดำตัวนี้ สีดำ ใส่เที่ยวใส่ทำงานทรงชิคๆใส่ได้สบายเลยนะคะ นี่ เบอร์ 39 ถึง 45 นะ 45 มี 45 ด้วยนะคะ คนเท้าใหญ่นะ แวะมาดูได้เลย หรือว่าจะให้ส่ง Delivery หรือว่า ส่ง Delivery หรือว่าส่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ตัวถัดไป เป็นรองเท้าลูกฟูกนะคะ นี่ ตัวนี้พื้นแข็งแรงนะ พื้นกันลื่นด้วย สวยนะคะ มีสีน้ำตาล กับสีดำนะคะ เบอร์ 39 ถึง 43 อันนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่รับชมกัน แวะมาที่ร้านได้นะคะ หรือจะให้ส่ง Delivery ก็ได้เลย ขอบคุณค่ะ